สวัสดีครับพบกับผมเลยนะครับต๋องฟอร์ดปทุมนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับเจ้า Next Gen Ford Ranger นะครับเพิ่งมาลงที่โชว์รูมเราเลยครับตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับโชว์รูม ฟอร์ด Auto Gallery ปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับ Next Gen Ford Ranger นะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับรุ่นข้างๆผมนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Wildtrak นะครับขับสี่นะครับราคาของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับสีนะครับสีพิเศษนะครับจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาชมรอบๆเลยนะครับว่าเจ้า Next Gen นะครับ Wildtrak รุ่นใหม่เนี่ยนะครับนอกเหนือจากที่จะเป็นตัวหน้าตาใหม่นะครับเขาจะมีนะครับออปชั่นนะครับมีอะไรเพิ่มเข้ามาให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาดูเริ่มต้นเลยนะครับตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าใหม่นะครับซึ่งกระจังหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้านะครับทรงรังผึ้งนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับทรงรังผึ้งตัวนี้จะทรงนะครับรูรังผึ้งนี้จะกว้างนะครับรับลมได้ดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟนะครับไฟตัวนี้จะเป็นนะครับไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเต็มระบบเลยนะครับซึ่งไฟตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับความสามารถของเขาก็คือเวลาขับไปเวลาเลี้ยวนะครับเขาจะ ไปตามองศาเลี้ยวของเราได้เลยนะครับผม ในส่วนของไฟตัดหมอกก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาชมนะครับ ด้านข้างกันเลยนะครับผม ในส่วนของด้านข้างแล้วนะครับตัวนี้ก็จะมีคิ้วมาจากโรงงานเลยนะครับคิ้วตัวนี้จะเป็นคิ้วสามนิ้วนะครับสีดำด้านนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับในส่วนของล้อนะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับล้อที่เขาให้มานะครับปีนี้นะครับเป็นล้อสิบแปดนิ้วนะครับล้อตัวนี้นะครับจะ รัดด้วยยางนะครับสองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะครับผมยางปีนี้ก็แถมมาเป็นของ Goodyear นะครับเป็นตัวยางตัวท็อปของเขาเลยนะครับผม อย่างที่แจ้งนะครับตัวนี้จะเป็นนะครับสี่คูณสี่เครื่องของเขานะครับจะเป็นเครื่อง bi-turbo นะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับดีเซลนะครับผม ในส่วนของตัว ตัวนี้จะมี lane keeping ให้ด้วยนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวเลนมีเซ็นเซอร์นะครับอยู่ข้างกระจกนะครับผมมีเลนนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะฮะ ด้วยสไตล์ของ Wildtrak นะครับตัวนี้จะเป็นตัวตกแต่งมาจากโรงงานนะครับเหมือนเดิมนะครับเขาก็จะมีตัวราวหลังคานะครับตัวนี้ก็คือมาจากนะครับมาจากโรงงานเลย ในส่วนของด้านท้ายก็เหมือนกันนะครับตัวแต่งพิเศษนะครับ Wildtrak ก็จะเป็นตัวนะครับ ตัวนี้ก็คือ roll bar มาจากนะครับ roll bar มาจากโรงงานนะครับ roll bar ของเขาก็จะเป็นแบบใหม่นะครับสไตล์ใหม่นะครับ แตกต่างจากตัวเดิมนะครับผม พิเศษอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทาง ฟอร์ด ได้ออกแบบมาดีมากนะครับ จะมีตัวเหยียบด้านข้างนะครับ ข้ามกระบะไปนะครับ ตัวนี้ออกแบบพิเศษนะครับ จะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มตัวนี้เข้ามา ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยครับ มาจากโรงงานนะครับผม ในส่วนของฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงตัวนี้ก็จะมีตัวผ่อนแรงมาให้ด้วยนะครับผม ก็คือเวลาเรายกเนี่ยสามารถเบามากนะครับ แล้วก็มาพร้อมกล้องถอยนะครับ กล้องถอยกะระยะ ตัวนี้ก็จะมีปั๊มตานะครับ Ranger มาจากโรงงานเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ แบบใหม่นะครับ Ranger ตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับ ตัวนี้เป็น Wildtrak นะครับ สี่คูณสี่ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปของเขาเลย เดี๋ยวพามาดูด้านท้ายตรงฝากระบะอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้สามารถนะครับ อุปกรณ์นะครับ พวกช่างอะไรนะครับ ใช้ปากกาคีบนะครับ สามารถเลื่อยไม้เลื่อยอะไรอย่างนี้ได้ แล้วจุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับ เขาก็จะมีตัวนี้ให้เลยนะครับผมอ่ามีไฟตัวนี้ครับ สิบสอง โวลต์ เอ ซี สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ สามารถต่อปลั๊กนะครับ ใช้ปลั๊กต่อนะครับ ต่อไฟนะครับ เชื่อมต่อตัวนี้ดีมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับช่างที่บรรทุกนะครับ ต่อไฟบ้านหรือว่าแคมปิ้งนะครับ สามารถเสียบไฟพวกนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้คร่าวๆเลยนะครับ เดี๋ยวข้อมูลเจาะลึกยังไงนะครับ เดี๋ยวผมดูแล้วก็มาแจ้งลูกค้าอีกทีนึงนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Wildtrak Next Gen ปีนี้ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย พร้อมสีพิเศษ สีนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีของเขานะครับจะมีสีขาวนะครับ สีดำนะครับ สีเทาดำนะครับ แล้วก็สีพิเศษก็คือเป็นสีส้มอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งสีพิเศษก็จะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ Next Gen ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับผม รุ่น Wildtrak นะครับอ่า Ranger Raptor นะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ สามารถโทรมาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด สาม แปด นะครับ หรือจะทัก ไลน์ คิว อาร์ Code หรือลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ข้างล่างนะฮะ สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ สอบถามในเรื่องของราคาโปรโมชั่น ชุดแต่งอุปกรณ์เสริมตัวนี้สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะไปรีวิวนะครับ Next Gen Ranger รุ่นไหนมาให้ลูกค้าชมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ